สวัสดีครับ จะพามาแนะนำชื่ออุปกรณ์หน้าที่ของอุปกรณ์แล้วก็ชื่อชิ้นส่วนในรถคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota รุ่น 7 นะครับ 7FD 25 นะครับ ยกได้ 2.5 ตันนะครับ เสาสูง 3 เมตรนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล นะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ออโต้ นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ยางตัน 4 เส้นนะครับ เก็บงานสีให้เรียบร้อยนะครับ ตัวแรกที่จะพามารู้จักคือมือจับขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงทางฝั่งซ้าย ฝั่งขวาจะไม่มีทางขึ้นนะฮะมันกลัวเราไปโดนอุปกรณ์ อะไรฝั่งนู้นนะฮะให้บังคับให้ขึ้นฝั่งนี้ฝั่งเดียว มีมือจับครั้งเดียว เมื่อขึ้นไปอยู่บนรถแล้วก็จะเจอพี่กุญแจนะครับพี่กุญแจก็จะมี3ตำแหน่งนะครับ off ตำแหน่งแรกนี่ off แล้วก็ on นะฮะ อันที่เป็นขีดนี่คือ on แล้วก็ start นะครับ off on start นะครับ ถ้าเกียร์ไม่ว่างเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ได้นะฮะถ้าสมมติว่าเราคาเกียร์ไว้เนี่ย มีกุญแจไปเนี่ยเกียร์ออโต้มันจะเงียบเลยเห็นไหม ไม่เจอเลยนะครับ ต้อง ปลดเกียร์ว่างเท่านั้นนะฮะ ปลดเกียร์ว่างเท่านั้น จังหวะ on ไฟหน้าปัดมันจะขึ้นนะครับ ไฟหน้าปัดมันจะขึ้น ตัวแรกเตือนแรงดันน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องยนต์ขาด ถ้าไฟแดงตัวนี้เตือนก็เติมน้ำมันเครื่องให้ได้ระดับ ตัวที่2เตือนกรองอากาศตันนะครับ เตือนตัวที่3เตือนไฟไม่ชาร์จ หรือว่าไดชาร์จเสียนะครับ ตัวที่4นะฮะ SAS คือระบบป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถนะครับ SAS แล้วก็ตัว มีรูปขาหลังมีรูปล้อนะคือการสมดุลของตัวรถนะฮะรถไม่สมดุลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเตือนน้ำในกรองโซล่านะครับ เกจความร้อน ชั่วโมงการทำงานแล้วก็เชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิง เมื่อติดเครื่องยนต์ได้เนี่ย ไฟแดงพวกนี้จะต้องดับไป มันจะเหลือโชว์แค่เกจความร้อน ชั่วโมงการทำงาน แล้วก็เกจเชื้อเพลิงนะครับ จะไม่ต้องมี มันจะไม่มีไฟแดงไฟแดงตัวใดตัวหนึ่งติด นะครับ ถ้าตัวนี้ติดแสดงว่ารถเราไม่สมดุลนะฮะ รถเราไม่สมดุล ล้อสี่ล้อไม่ balance กัน นะครับ ล้อสี่ล้อเนี่ยไม่ balance กัน ต่อไปก็คันเข้าเกียร์นะครับ คันเข้าเกียร์ตรงกลางนี้ว่างนะครับ N ว่างนะฮะ ดึงเดินหน้าผลักไปหน้าก็เดินหน้า ดึงกลับมาก็ถอยหลังนะครับ สวิตช์คันเกียร์ มือหมุนพวงมาลัย พวงมาลัย สวิตช์ไฟหน้าไฟหรี่นะ แก๊กแรกไฟหรี่ แก๊กที่สองก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหรี่ไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวนี้ไฟเลี้ยวมันตัดระบบออกไปนะครับ มันจะเหลือไฟเลี้ยวหลังอย่างเดียวนะครับ ต่อไปเป็นคันโยกครับ อันนี้ยก ผลักไปหน้าคือวางนะครับ ดึงก็หาตัวคือยก ผลักไปหน้าคือคว่ำหงายเสานะ ยกงาคว่ำหงายเสานะฮะ ยกวางช้าเร็วอยู่กับเราเร่งเครื่อง ตัวนี้ถ้าไม่ติดเครื่องนี่ระบบไม่ทำงานนะฮะ ระบบไม่ทำงาน นะฮะ จะเป็นรุ่นใหม่แล้ว ระบบจะตัดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ไฟอุปกรณ์ต่างๆมานะครับ อุปกรณ์ไฟบนหลังคานะครับ อันนี้จะเป็นเก เดี๋ยวนะ เกอุณหภูมิเกียร์ torque นะครับ อุณหภูมิเกียร์ torque อันนี้จะเป็น nameplate ตรงนี้จะเป็นจุด ลืมแนะนำไป ตัวนี้จะเป็นตัวคว่ำหงายนะฮะผลักไปแล้วมันจะหยุดเลยนะ กดตรงนี้มันจะหยุดเลย นะฮะ เพื่อตัวนี้มันจะเป็น safety แล้วนะฮะ มันป้องกันอุบัติเหตุ นะฮะ ป้องกันการพลิกคว่ำอะไรประมาณนี้ ต่อไปก็ก้านกับปรับคอพวงมาลัยนะฮะ ปรับคอพวงมาลัย กดมาเปิดแล้วพร้อมกับเปิดฝากระโปรงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ กดตัวนี้มานะครับ กดตัวนี้มาแล้วก็เปิดฝาโปรงได้ด้วยเลยนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวนะ โอเค นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแป้นนะครับ แป้นตัดเกียร์ แป้นตัดเบรก แป้นคันเร่งนะฮะ เกียร์เบรกคันเร่งนะฮะ ต่อไปก็เป็นการดึงเบรกมือนะฮะ ดึงมาคือดึงเบรกมือกดตรงกลาง แล้วผลักกลับคือปลดเบรกมือนะฮะ ดึงมาคือดึงเบรกมือกดผลักกลับคือ ปลดเบรกมือ ตัวตั้งความตึงอยู่ตรงนี้นะฮะ ตั้งความตึงสายเบรกมือ ต่อไปก็กระปุกน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกก็ใช้เบอร์ดอส3นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแผ่นพักเท้านะฮะ แผ่นพักเท้า แล้วก็ ห้องเกียร์ ห้องคลัตช์ ห้องเกียร์นะฮะ ห้องเกียร์ ห้องเครื่องยนต์นะฮะ อันนี้เปิดขึ้นมาได้เลยนะฮะ เราจะวางไว้เฉยๆนะครับ ก็จะเจอเกียร์ออโต้ อันนี้เครื่องยนต์นะฮะจะเป็นเครื่องยนต์โตโยต้า 2Z ที่เติมน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ใช้เบอร์ 40 นะครับ ประมาณ 8 ลิตรนะฮะ ประมาณ 8 ลิตร เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 200 ชั่วโมงนะครับ เบอร์ 40 เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 200 ชั่วโมง ไม้วัดน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็เติมที่ขีดบนนะฮะ มันจะมีขีดอยู่เห็นไหมฮะ เราก็เติมที่ขีดบนนะครับ เติมที่ขีดบน กรองน้ำมันเครื่อง เกียร์ออโต้นะฮะ ไม้วัดน้ำมันเกียร์ออโต้ ก็มันจะมีสองฝั่งฝั่งวัดตอนร้อนกับฝั่งวัดตอนเย็นนะฮะ เราจะวัดตอนไหนถ้าตอนร้อนก็มันจะขึ้นมาสูงนิดหนึ่งถ้าตอนเย็นก็ต่ำลงไปนิดหนึ่งอันนี้ใช้เบอร์ดีลอน3นะครับ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 1,000 ชั่วโมงนะครับ สายอีชิ่งนี่ฮะที่ว่าตัดเกียร์นะฮะมันจะโบน้ำมันคืนถังนะครับ โบน้ำมันคืนถังกองเกียร์ออโต้ห้องเกียร์ออโต้สวิตช์คันเข้าเกียร์นะฮะ หัวฉีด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 นะฮะ หัวเผานะตัวนี้จะเป็นเผาไฟฟ้านะครับสตาร์ทไปเผาไป ปั๊มโซล่า มอเตอร์สตาร์ท ชุดแผงฟิวส์นะฮะชุดแผงฟิวส์ควบคุมนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตามนี้นะสัญลักษณ์ตามนี้ ตัวไหนคุมอะไรมันจะบอกเราในนี้นะครับ ตัวนี้ตัวดึงฟิวส์นะฮะรีเลย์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 นะครับ แบตเตอรี่นะฮะขั้วบวกขั้วลบ กองโซล่า ตัวแยกกองโซล่าเวลาน้ำมันหมดนะหรือว่าตอนเรา เปลี่ยนกองใหม่ๆเราก็แยกตัวนี้ดึงน้ำมันขึ้นมานะครับตัวไล่ลมน้ำ เซ็นเซอร์น้ำนะครับเซ็นเซอร์น้ำ รีเลย์ ไฟเลี้ยวนะฮะ รีเลย์สตาร์ท ที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้ก็ใช้ B7 นะครับ B7 ที่เติมน้ำในหม้อน้ำเปิดมาก็จะเจอหม้อน้ำในนี้นะครับ เจอที่เติมน้ำเจอฝาหม้อน้ำกรองอากาศ ไปวัดน้ำมันไฮดรอลิก อันนี้ไม่มีเกลียวนะครับเป็นจุกดึงนะของเราก็เติมที่ ฝั่ง Z นะครับเติมที่เลข3นะครับฝั่ง Z เราเติมที่เลข3เห็นไหมฮะ เติมที่เลข3พอดีลดละอองฝนหน่อยครับ ปั๊มไฮดรอลิกไดชาร์จตัวนี้นะฮะถ้าไฟเตือนตัวที่เดี๋ยวนะ1 2 3ตัวที่3เตือนก็คือลูกนี้เราเสียนะฮะ เห็นไหมฮะไฟเตือนตัวนี้ ตัวที่3เตือนเนี่ยคือแสดงว่าตัวนี้เราไม่ป้อนไฟเข้าไปแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะฮะ เฟืองซ้ายก็เติมเสมอนี้ใช้เบอร์90นะครับเติมเสมอนี้ใช้เบอร์90เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 1,000 ชั่วโมงจุดอัดจระบีนะฮะจุดอัดจระบีจุดอัดจระบี จุดอัดจระบี จุดอัดจระบีนะครับ จุดอัดจระบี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 นะครับ2 4 6 8 9 10 10จุด11จุดตัวนี้จะเป็นตัวปรับสมดุลรถนะฮะเป็นให้ไฟฟ้าปรับนะครับ เวลารถมีการโคลงตัวหรือไม่ balance ตัวนี้จะทำงานเล็กน้อยนะฮะเพื่อบอกคนขับว่าเฮ้ยรถไม่ปลอดภัยนะฮะ ก็ ก่อนใช้รถพี่ก็เดินดูรอบรถก่อนเลย หาสิ่งรั่วซึมผิดปกติรอบตัวรถ นะฮะแล้วก็ติดเครื่องดูนะฮะ โอเคมีความเรียบร้อยไหมรถเราเรียบร้อยไหมมีรั่วมีซึมอะไรไหมค่อยนำรถไปใช้ นะครับค่อยนำรถไปใช้ ก็ระยะเวลาเปลี่ยนถ่ายก็น้ำมันเครื่องก็ทุกๆ200ชั่วโมงนะครับเปลี่ยนถ่ายที่ทุกๆ200ชั่วโมงใช้เบอร์40ประมาณ8ลิตรน้ำมันเกียร์ก็ 1,000 ชั่วโมง นะฮะประมาณ6ลิตรนะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ 1,000 ชั่วโมงเบอร์ดีลอน3มันเฟืองท้ายเบอร์90น้ำมันไฮดรอลิกเบอร์68เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 1,000 ชั่วโมง นะครับ ในนี้ก็จะเป็นคีบหม้อน้ำรังผึ้งหม้อน้ำนะฮะ ก็ก่อนใช้งานแล้วก็ตรวจเช็คการรั่วซึมนิดนึงอันนี้จะเป็นกระปุกพักน้ำนะครับกระปุกพักน้ำ โอเคนะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็เบอร์โทรเราอยู่ข้างรถนะฮะ ก็เรารับประกันให้พี่3เดือนนะครับจอดเป็นที่รั่วซึมแตกหักหลุดหลวมเรารับผิดชอบพี่ 100% เลยโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ